สวัสดีผู้มีใจรักการตกปลาครับวันนี้อยู่ช่องหลอยฟิชชิ่ง channel ครับผม วันนี้เราออกมา ตกปลากดครับผม ตกปลาแม่น้ำโขงนะครับผม ดูบรรยากาศครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช่างหลอยฟิชชิ่ง channel ด้วยนะครับผม บรรยากาศวันนี้ออกมา3คนครับผมเรือ2ลำครับ ลุยกัน
ปลาขยายลงมาไกลเตี๋ยวบ่แม่นบ่ หื
ลงมาอยู่ขยับมาอยู่
มาเหยื่อนั่น ไปได้หลายป่ะเป้ ยกไว้ให้มันต่ำให้มันแบบหินตึกจังไรลงไปอีก ต่ำหินแล้วบ่ ต่ำบ่หิน
บรรยากาศครับ แดดที่หนึ่ง <laughs> แดดที่หนึ่งครับมื้อนี้
มาที่สอง
หอนมาที่สอง เฮ้ย
ยังเป็นเหงื่ออยู่
ชั่วโมงหนึ่งครับ ยังไม่ทันได้ใส่อยู่
อ่ะเก็บไปห้อง อยู่
ครับผม เริ่มง่ายมาอีกแล้ว โทนาโดแม่น้ำโขงมาครับ
จับ เสือกเข้าไปได้ป่ะพี่
โทนาโดแม่น้ำโขง
เอาอัน ไม้พายคบเขาไปจับเสือกเข้าไว้
เรือใหญ่เรือใหญ่
เออ
คืนอันตราย ผลงานโดยรวมครับ
มันก็ครับ
สำหรับการตกปลากดของผมในวันนี้ก็ได้ไป2แต้มนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช่างหลอยฟิชชิ่ง channel ด้วยครับผม ขอบคุณครับ